รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาดูขั้นตอน การซ่อน ผู้ติดตาม ที่จะไม่โชว์ให้ที่เขา มาชม คลิปช่องเราว่าได้เห็นว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว คือไม่อยากโชว์อยู่ที่ใจเรานะตัดสินใจว่าทำหรือไม่ทำถ้าทำแล้วก็ลองมองดูว่า อันนี้เรามาดูในส่วนของเดสก์ท็อปหรือโน้ตบุ๊ก นะฮะว่าเข้าไปตรงไหนยังไง แต่ถ้า เข้ามาในส่วนของ Desktop PC หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็เปิด YouTube ของเราขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมีช่องติดตามอย่างกรณีของ OFFAPP TaronTour เห็นไหมก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ ลองเข้ามาดูในส่วนของ นะฮะตัวข้อมูล ข้อมูลคือเราเข้าไปใน YouTube Studio นะฮะเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่การตั้งค่า นะฮะก็ไปที่ช่อง นะครับ เสร็จแล้วก็การตั้งค่าขั้นสูง ก็เลื่อนลงมาตรงจำนวนผู้ติดตามที่มีเครื่องหมายถูก ที่ติ๊กอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม เราก็ติ๊กออก แล้วกดบันทึก แค่นี้เองครับ ก็ข้อมูล ในช่องเราก็จะเห็นเฉพาะเรา ถ้าเปิดอยู่เข้ามาใน YouTube เห็นไหมเห็นหายไปแล้วครับ ก็จะไม่โชว์แล้ว อันนี้คือขั้นตอนนี้ง่าย แต่ถ้าเราต้องการปิด เราเข้าไปที่ YouTube Studio เหมือนเดิมนะก็ไป เหมือนขั้นตอนที่เรามาเมื่อพวกนี้ การตั้งค่า แล้วก็มาที่ช่อง การตั้งค่าขั้นสูง เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาตรง แสดงจำนวนผู้ติดตามของฉัน แล้วกดบันทึก นะฮะแล้วก็กดบันทึก ก็จะโชว์ข้อขึ้นมาตามปกติ เนี่ยตามตัวอย่างเนี่ยอันนี้ง่ายๆ เห็นไหมครับ แต่ผมจะลอง ปิด ลองจะไม่โชว์ดู ง่ายๆท่านผู้ชมก็สามารถที่ทำได้ไม่ว่าจะเป็น ทำผ่านสมาร์ทโฟน Android หรือจะทำในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ครับผมมาดูขั้นตอน การปิด โชว์ช่องซับ ไม่อยากโชว์ให้ทาง ของผู้ที่มาชมคลิปช่องเรานะฮะ แล้วก็ไปที่ Google Chrome ครับ กดเข้าไปปุ๊บ YouTube Studio นะฮะก็เข้าไปได้เลย ผมซูมใหญ่ๆหน่อย นะครับ เข้ามาแล้วปุ๊บ เห็นตัวล่างสุดเห็นไหมฮะ ตัวล่างสุดคือตัวฟันเฟือง คือการตั้งค่า แล้วก็กดเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บ ไปที่ช่องนะไปที่ช่อง นะครับ การตั้งค่าขั้นสูง ก็เลื่อนตรง ลงมาข้างล่าง จำนวนผู้ติดตาม ก็ติ๊กออก เสร็จแล้วกดบันทึกครับ เสร็จแค่นี้เอง นะครับ อันนี้ลองมาดู ช่องของเรา กดไปที่ตัว ช่องเราช่องของเราปุ๊บมันก็จะวิ่งขึ้นมาหน้าช่องเรา ตัวนี้เห็นไหมฮะเมื่อก่อนมันจะมีโชว์อันนี้ไม่มีแล้ว ลองคิดดูเมื่อก่อนจะมีโชว์ตัวนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะตอนนี้ฮะ ถ้าต้องการที่จะโชว์ก็ไป เหมือนเดิมครับ ก็ไปที่ YouTube Studio นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ ก็ตรงฟันเฟืองนี่แหละครับตัวข้างล่างสุด ฟันเฟืองตัวล่างสุด เข้าไป เสร็จแล้วก็ไปที่ช่อง การตั้งค่าขั้นสูง ก็เลื่อนไป เกินแล้ว จำนวนผู้ติดตาม ต้องการโชว์แล้วก็บันทึก แค่นี้เองครับไม่ยาก ลองมาดูช่องเราอีกทีหนึ่ง ก็จะมีข้อมูล ซูมนะครับ ซูมไม่ได้ ก็จะมีข้อมูลเห็นไหมฮะตรงนี้ โชว์ขึ้นแล้ว นะครับ มีขั้นตอนนี้ง่ายครับไม่ยากดูคลิปหน้าว่า ทาง OFFAPP TaronTour จะนำ คอนเทนต์อะไรเข้ามา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ